ยังผู้อำนวยการคณะครูทุกท่าน แล้วก็สวัสดีลูกศิษย์ที่มาจากทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ทุกทิศ ที่มาบรรจบณ ที่แห่งนี้ แล้วก็มาปวารณาตัวเป็นลูกศิษย์ของคุณครูทุกท่าน ในนามของคุณครูทุกคน ครูรู้สึกภูมิใจแล้วก็ซาบซึ้ง ที่นักเรียนลูกศิษย์ทุกคนได้มาเข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ การบูชาครูเป็นพิธีที่สำคัญนะคะตามประเพณีไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็มีอยู่ในทุกสาขาวิชาชีพ ครูนั่ง นับจำนวนครั้งที่เข้าสู่พิธีไหว้ครูอย่างเป็นทางการแบบนักเรียนเนี่ยกว่าจะมาเป็นครูที่นี่เนี่ยรวมแล้ว18 ครั้ง ตั้งแต่อยู่ชั้นประถมปีที่ 1เป็นต้นมาจนถึงปริญญาโท รวม 18 ครั้งทุกครั้งที่เข้าร่วมพิธีนั้นมีความรู้สึกว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็น พิธีที่ ให้เราเป็นผู้ที่ มีครู ใน จิตวิญญาณอย่างแท้จริง ในวันนี้นักเรียนลูกศิษย์ทุกคนได้เตรียมสิ่งของ ต่างๆที่มาเป็นเครื่องบูชาครูสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นมงคลแล้วก็เป็นข้อเตือนใจให้กับพวกเราเหล่าศิษย์ทุกคนนะคะอย่างเช่นได้แก่ วันนี้พวกเรานำหญ้าแพรก มาบูชาครู หญ้าแพรกนั้นมีความหมายว่า ให้เป็นผู้ที่มีความอดทน หญ้าแพรกอดทนต่อการเหยียบย่ำอดทนต่อ ได้รู้ว่าความอดทนนั้นเป็นสิ่งที่มีค่า กว่าเราจะได้เป็นเพชรเม็ดงามเนี่ยเราต้องผ่านความอดทน ผ่านการอดกลั้น ผ่านการสอนของคุณครูทุกท่าน ทุกกลุ่มสาระที่เราเรียนผ่านการอบรมด้านความประพฤติและทุกเรื่องอย่างเช่นหญ้าแพรก ดอกเข็มที่นักเรียนนำมาบูชาวันนี้มีนักเรียนคนหนึ่งถือดอกเข็มมาเพียง 2-3 ดอกครู ถามว่าดอกเข็มหมายถึงอะไรลูกนักเรียนบอกว่าดอกเข็มคือดอกเข็ม จริงๆแล้วถ้านักเรียนถือมาแม้ไม่ได้ถืออะไรมาเลยแต่เรารู้ซึ้งว่าสิ่งต่างๆที่นำมานั้นเป็นแค่ สัญลักษณ์ในการ ไหว้แต่สิ่งที่สำคัญคือจิตใจของเราที่งดงาม มือ10 นิ้วเนี่ยพนมขึ้นมาไหว้ แล้วบวกกับ จิตใจที่งดงามสูงส่งของเรานั้นมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด ดอกเข็ม เราจะเห็นว่าเป็นดอกไม้ที่มีความแหลมคม เปรียบเสมือนสติปัญญา ที่เฉียบแหลมเหมือนชื่อดอกเข็ม นะคำว่าชื่อดอกเข็มดอกมะเขือ เราจะสังเกตเห็นมะเขือดอกมะเขือเนี่ยจะคว่ำดอกลง เมื่อจะออกผล นั่นหมายถึงว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของความอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเนี่ย จะมีความสำเร็จและงดงามในชีวิตข้าวตอกเนี่ยหมายถึง การ เศรษฐกิจพอเพียงนำไปสู่ในทุกเรื่องแม้แต่เรื่องการประดิษฐ์พานหรือการ ไหว้ครูในวันนี้ สิ่งที่ปรากฏนั้นขอชื่นชมและยินดีนักเรียนห้องต่างๆที่ได้รับรางวัล ดังได้ประกาศไปแล้ว แต่ ห้องที่ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไร สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือพวกเราได้ตั้งใจที่จะทำพานมาไหว้ และฝากตัวเป็นศิษย์ของครูโนนเจริญวิทยาคมทุกคนนั่นหมายถึงว่าพวกเรามีความตั้งใจเป็นเลิศในการเข้ามาศึกษาหาความรู้เรียนรู้ที่นี่ ซึ่งเป็นสำนักที่พวกเราเลือกที่จะ มา สู่ความสำเร็จแต่มีน้อยคน นะคะน้อยคนที่จะเป็นเพชรเม็ดงามให้คุณครูได้ชื่นใจ แต่ในหัวใจของครูทุกคนที่นี่ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ไม่ว่าพวกเราจะมาจากที่ใดๆมาด้วยความรู้แตกต่างบางคนมาความรู้มากบางคนมีความรู้พื้นฐานน้อยบางคนสวยบางคนหล่อบางคน ไม่มีความพร้อมใน วิถีครอบครัวบางคนมีความพร้อมมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างมาบรรจบที่นี่เพื่อให้คุณครูได้อบรมสั่งสอนให้พวกเราเป็นผู้ที่เจริญงอกงามได้ฝึกได้เรียนรู้ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ คุณครูทุกท่านก็เปรียบเสมือนเรือจ้างส่งลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าออกไปให้ถึงฝั่งไปสู่โลกกว้าง ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ที่ มีหลากหลาย อย่างนั้นความพร้อมในการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตพวกเราเนี่ยจึงต้องถูกปลูกฝังทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนที่บ้านนั้นเราก็อย่าลืมครูคนแรกของเราคือพ่อคือแม่ ที่ปลูกฝังวิชาชีวิตให้เราได้มาเติบโตจนทุกวันนี้ มาสู่คุณครู ที่สอง คุณครูที่โรงเรียนที่สถานศึกษาทุกสถานศึกษาที่ได้อบรมให้เราประสบความสำเร็จและมานั่งอยู่จนทุกวันนี้ทุกท่านล้วนมีบุญคุณต่อชีวิตเราทั้งสิ้นก็ขอให้พวกเราได้ ระลึกและมีความกตัญญูต่อทุกๆท่านนะสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้มีความเป็นมงคลในชีวิต ได้เป็นผู้ที่ มีสติมีปัญญาพร้อมที่จะเป็น เยาวชนเป็นผู้ใหญ่เป็น มนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ในทุกด้านและสุดท้ายเป็นผู้ที่สร้างสังคมให้มีความดีงาม ขอชื่นชมในความสามารถของสภานักเรียนดังที่ได้รับเกียรติบัตรเชิดชู ความรู้ความสามารถในการดำเนินงานปี 2557 ดังที่พวกเราได้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ว่าสภานักเรียนนั้นคือแกนนำพวกเราที่ ได้มีโอกาสฝึกฝนในความเป็นผู้นำและได้ดูแลช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนทุกคนในหลายๆกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จก็ขอชื่นชมยินดีและก็ขอให้พวกเราได้นำความรู้ ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป ขอขอบคุณคณะครูทุกท่านที่ได้ร่วมสร้าง ศิษย์ ให้มีความสง่างามให้มีความทัดเทียมกับสถานศึกษาอื่นๆแล้วก็เป็นผู้ที่มีหัวใจเปี่ยมล้นด้วยความรักความเมตตา สุดท้ายในนามของคุณครู ทุกคนที่นี่ ขอส่งความปรารถนาดีมายังพวกเราทุกคนขออำนวยอวยพรให้นักเรียนซึ่งเป็นศิษย์ของคุณครูทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งกายใจและสติปัญญาให้มีวิริยะอุตสาหะในการศึกษาวิชาความรู้และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน สวัสดีค่ะ